สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่ที่บริษัทเริงวารีที่ภูเก็ตนะครับมาหาโกตั้มเหมือนเดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโกตั้มคือยังบอกงี้ผมเล่าไปถึงเมื่อคราวที่แล้วผมมาหาโกตั้ม
ครับ
ผมจำได้ว่ามีเรือ cat คว่ำอยู่ตรงเนี้ยที่เราที่เราดูอยู่
ใช่ครับ ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมตัวนั้นเป็นตัวแรกของเริงวารีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมายถึงเป็นโมเดลแรกที่เป็น cat ของเริงวารีเลย
ใช่ครับ
โกตั้มบอกว่าเดี๋ยววันลองจะเรียกผมมา
วันนั้นลูกค้าเขารีบ
เขารีบเขาซื้อไปแล้ว
ไม่ลูกค้าเขารีบ
<laughs> อ่า
คือหนึ่งพอเราทำเสร็จปุ๊บแล้วลงไปลองพอลอง test เสร็จปุ๊บเขารับรับทัวร์เลย
รับเลย
รับเลยครับ <laughs> เลยไม่มีเวลา
อ๋อ ลูกลูกลูกค้ารีบหาเงิน
ใช่ใช่ก็เลยไม่มีเวลาเลยครับ
<laughs> อ่าฮะ
อ่า
แต่วันนี้มีมาใหม่กำลังจะลงน้ำด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้วก็ผมก็เลยต้องพาทุกคนเนี่ยกลับมาที่เริงวารีเพื่อจะมาลองซึ่งอยู่ข้างๆนี้ลำนี้เดี๋ยวผมพาไปดูหัวเรือก่อนไป
ลำนี้ลำนี้ใช่ใช่ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเรือของโกตั้มตัวนี้ยังไม่ได้กดโมออกมาเลยใช่ไหมครับโกตั้ม
ยังครับยังยัง
ซึ่งตัวแรกที่เราดูกันคือตัวทดลองทดสอบเพื่ออยากจะกดโม
ใช่ครับ
แต่โดนขโมยไปแล้ว
โดนขโมยไปแล้วครับ
อ่ะฮะก็มาลำนี้ ซึ่งมีการปรับท้องอีกนิดหน่อย
ใช่ฮะปรับทอยนิดหน่อย
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอางี้ก่อนตัวนั้นวิ่งยังไงครับคุณโกตั้ม
เอ่อตัวนั้นเนี่ยความยาวของตัวเรือเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ฟุตโดยประมาณ length overall สี่สิบแปดฟุต
สี่สิบแปดฟุตฮะ อ่ะผมคิดว่าสี่สิบ
สี่สิบแปด ฟุตครับ
เหรออ่าอ่า
ยาวๆแล้ว สี่สิบแปดฟุต
แล้วท้องอ่ะ
ใช้เครื่องสามร้อยสองท้องครับใช้
ไม่ไม่ไม่ท้องความยาวท้อง
ความยาวความยาวอ๋อมันมี transom ต่อไปอีกไง
ใช่ไง
สองเมตรอะสองเมตรก็อยู่ประมาณหกฟุตนี่มั้งอ่า
สองเมตร หกฟุต ใช่ไหม
ก็สี่สิบสองฟุตถ้าตัวเรือ
เพราะฉะนั้นก็สี่สิบสองฟุต
transom ประมาณสี่สิบสองฟุต
อ่าอย่างที่ผมคิดเอาไว้เพราะผมดูท้องวันนั้นคุยกันว่ามันสี่สิบสอง
ครับ
แต่ว่าโกตั้มไปต่อท้ายออกมา
ใช่ครับเป็นเป็นท้ายวนรอบเครื่องท้ายวนรอบเครื่อง
ให้มันยาวออกมาอีก อ่า นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นสี่สิบแปด วิ่งวิ่งได้เท่าไหร่ครับโกตั้ม
สามสิบสามน็อตฮะ
สามสามน็อตเครื่อง
เครื่องสามร้อยแรงม้าสองตัว
ก็ก็เร็วนะ
ก็สำหรับเรือ cat ผมว่าก็
อันนั้นคือสามสามที่สุดไหม
สุดครับสามสามนี่สุดแล้วฮะ
สุดสุดสามสาม เพราะฉะนั้นถ้าวิ่งวิ่งคุย สักยี่สิบห้าก็ยังถือว่าเป็นรอบประหยัดน้ำมันนะ
ยี่สิบหกยี่สิบก็ได้อยู่ครับผมว่าได้
ยี่ยี่ห้ายี่หกอยู่แถวเนี้ยวิ่งทะเล
ได้ได้อยู่ครับ
ผมก็ไม่เคยรู้นะคุณตั้มว่าเรือทัวร์เขาวิ่งความเร็วกันเท่าไหร่
มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะนะครับอย่าง อย่างเรือ cat เนี่ย
อ่า
ผมมองว่าถ้าจะเอาความเร็วในขณะที่เครื่องเท่ากันทุกอย่างเท่ากันกับ monohull เนี่ย
อ่า
ไอเรือ monohull น่าจะวิ่งความเร็วได้ดีกว่า
อืม
นะครับแต่เรือ cat เนี่ยน่าจะมีเรื่องของ stability หรือว่าไออะไรนะไอไอความ
ความ balance
balance มันดีกว่า
อ่าฮะ
นะครับซึ่งเรือสองประเภทเนี่ย ผมมองว่ามันมันคนละชนิดกัน
มัน มันเทียบกันไม่ได้คุณตั้ม
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าเอาว่าเรือ cat เนี่ยสามารถแบกน้ำหนักได้มากกว่า monohull
อ่า
ใช่ไหมเพราะมันกว้างกว่าด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมอย่าง monohull ได้ที่นั่งสองแถวเรือ cat แม่งจะเป็นสามแถว
ใช่
นะครับ
ก็ประมาณนั้นเพราะเรือ cat กว้างกว่าด้วย
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นความเร็วลดลงก็เรื่องปกติเพราะน้ำหนักมันเยอะขึ้นด้วย
กว้างกว่าด้วยแบบ ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ที่ผมต้องมาหาโกตั้มเพราะผมอยากลองวิ่งมากลำนี้
ลำนี้จะติดเครื่องไม่ใช่เหมือนลำนั้นนะ
อ่า
ลำนี้จะติดเป็นรู้สึกจะเป็นเครื่องฮอนด้า
สาม สาม มร้อยห้าสิบม้า
Honda สามร้อยห้าสิบแรงม้า
ซึ่งจะต้องวิ่งดีกว่าลำนั้นแน่นอน
นะครับ เอาแน่นอนครับ
ใช่ไหมครับหรือถ้าวิ่งด้วยความเร็วเท่านั้นก็จะอยู่ที่รอบไม่สุดด้วย
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้น มันจะประหยัดน้ำมันกว่านะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นคือตอนนี้มันยังไม่เสร็จ มันยังไม่เสร็จ
กำลังกำลัง กำลังทำกันอยู่กำลังจะเสร็จ
วันไหนครับวันไหนครับ
ก็คาดว่าวันที่ห้าลงน้ำครับ
วันที่ห้าลงน้ำถ้างั้นเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูในวันที่ห้าตอนที่มันอยู่ในน้ำ
ครับ
ดีกว่า
ครับ
นะครับส่วนท้องนี่เหมือนกันไหมครับลำนู้น
อ่ารู้สึกท้องลำนี้ก็จะแตกต่างจากลำนี้นิดนึง
นิดนึง
นิดนึง
คือเอาง่ายๆ ตอนนี้โกตั้มกำลังหาจุดที่ดีที่สุดแล้วก็กดเป็นโมขึ้นมาคราวนี้ก็จะสร้างได้เร็วขึ้นอีกมหาศาล
อ่าแน่นอนครับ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 
นะฮะนะฮะ คือส่วนมากอย่างที่ลองกันมาทุกครั้งก็คือคนที่จะสร้างเรือขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีการซีทายมีการลอง
ถูกต้อง
จนดีที่สุดแล้วถึงจะกดเป็นโมนั่นคือสุดท้าย
ใช่ใช่ ใช่
นะครับส่วนมากคนจะเป็นอย่างนี้คือต้องผมไม่ได้ถ่ายในห้องอ่ะในห้องโกตั้มนี่แบบท้องเรือเอาง่ายว่าไฟเบอร์เขาว่ายิงเอาเอาปืนลองยิงเลยอ่ะไอ้กระสุนเปล่าอยู่ในห้องนั้นผมไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู
ครับมันเป็นการ
เขาลองกันแบบนี้
test เป็นการ test ก็เป็น อาร์ แอนด์ ดี
อ่า
พัฒนา product เราไปเรื่อยๆครับ
อ่านะครับ
อืม
ตัวนี้ก็ไม่เหมือนก็เดี๋ยวดูว่า สุดท้ายโมโกตั้มจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะพามาทุกคนมาดูว่าสุดท้าย
ครับ
cat ที่สมบูรณ์แบบออกมาเป็นโมเพื่อจะก๊อปปี้ให้ทุกๆคนได้ใช้จะเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปลงน้ำกันนะโกตั้มเนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คืออย่างนี้ก่อนผมให้ดูลำนี้อย่างนี้ก่อนคุณโกตั้มคือเมื่อคราวที่แล้วอะเรือมันทำจากฟิวเจอร์บอร์ดมาประกอบก่อนใช่ป่ะตัดด้วยซี
ไม่ใช่
เอ็น ซี
ไม่ใช่ฟิวเจอร์บอร์ด
เป็นอะไร
<laughs> มันคือเป็นเขาเรียก พี ที หรือเป็นโฟมชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับผลิตเรือ
อ๋อ อ่า แล้วก็พอจะทำไฟเบอร์โกตั้มก็ใช้ vacuum
ใช่ครับได้ครับได้ครับ
เข้ามาเพื่อกดให้มันแน่นอยู่กับตัวนี้
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะครับคือมันยังไม่ใช่ที่ผมบอกว่ามันยังไม่ใช่โมตัวนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ beam มันเท่าไหร่ครับโกตั้มเท่ากันไหมสองลำนี้
เท่ากันครับ
beam เท่ากันเท่าไหร่ครับกี่เมตร
ประมาณ สี่จุดสี่จุดสอง
สี่จุดสอง เมตรอ่าความยาวสี่สิบกว่าฟุต
ครับ
คาดว่ารับคนได้กี่คนครับโกตั้ม
สี่สิบแปด
สี่สิบหาสี่สิบแปดเลยเหรอ
สี่สิบแปดคนเลยเก้าอี้เราแพนนั่งได้สี่สิบแปดท่าน
คราวที่แล้วที่ผมพามาเปิดตัว Honda สามห้าศูนย์
ครับ
โกตั้มซัดเข้าไปตั้งกี่เครื่องหกสิบ เจ็ดสิบเครื่องแปดสิบเครื่องอะไรนะ
โดยรวมมาแปดสิบกว่าเครื่อง
อ่า
โดยรวมแปดสิบกว่าเครื่อง
คือโกตั้มเขาเป็น dealer ของ Honda ด้วยสามารถมาซื้อเครื่องได้ที่นี่ด้วย
ครับ
นะครับคือคุณซื้อเรือแล้วคุณก็ซื้อเครื่องที่ติดจบ
ครับ ติดต่อไปได้เลย
อ่า
one stop service
บอกให้ว่าสต็อก <laughs> นี่คือสต็อก
stop service stop service เลย one stop service อืม
<laughs> อ่า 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 ไปไปไปเดี๋ยวลงน้ำกันดีกว่าขอบคุณครับอ่าไม่ต้องขอบคุณเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่
ครับครับสวัสดีครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเครื่อง Honda ตัวนี้ยังไม่เคยมีเรือขนาดนี้สองเครื่องมาก่อนเพื่อจะทดสอบนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องเตรียมใบจักรเพื่อไปทดสอบด้วย
ครับ
นะครับเนี่ยครับขนมาขนมาใหญ่เลย
คุณต้นถามช่างบ่าวมีอุปกรณ์เปลี่ยนใบพัดป่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือจะหา performance ที่ดีที่สุดให้กับเครื่องตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนใบจักรลูกค้าโกตั้มครับลูกค้าโกตั้มจะสั่งแบบนี้อีกลำนึงมาดูของจริงเลยนะครับวันนี้อาจจะลงไปลองด้วยเดี๋ยวเราลงไปลองพร้อมๆกันนะครับว่าเรือโกตั้มวิ่งเป็นยังไงไม่ได้ทำโม้สักทีงานเนี้ย Waterline เป็นไงครับดีไหมครับ
โอ้โหดีครับดีมากครับมันกินน้ำนิดเดียวเองฮะพี่วี
กินน้ำนิดเดียวตอนนี้เป็นไปตามคาดเลยใช่ไหมตามแบบ
ครับเป็นไปตามคาดครับ
อ่า
ทีนี้มาลุ้นเรื่องความเร็วแล้วครับ
อ่ารุ่นด้วยความเร็วแล้วก็ transom
ครับ
ก่อเครื่องก็พอดีแล้วใช่ไหมครับ
พอดีครับพอดีฮะ
ตอนนี้เหลือแค่ใบจักรอย่างเดียวนะครับที่จะต้องลองกัน
ใช่ ใช่
แล้วก็องศาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
test หาใบจักรให้มันสมดุลกับกับตัวเรือแล้วก็
อืม อ่าฮะ
น้ำหนักเรือแล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็รอบแล้วก็ทีนี้ก็มาดูเรื่องของเล่นทงเล่นทีมใส่องศาองศาไหมจูน
ต้อง อ่า
tune up อีกนิดหน่อย
อ่ามันเป็นไปตามอย่างที่พี่ตั้มบอกตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเรือลำนี้จะสูงน้ำ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเราออกแบบมาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่า ครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องดูว่ามันวิ่งยังไงด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าเพราะว่า
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ภายในพี่ตั้มเกือบเสร็จหรือยังครับเนี่ย
ไปไหนอ่ะอาจจะยังไม่เรียบร้อยนิดนึง
อาจจะยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าไอ้ต้นคลิปอ่ะมันอยู่ในโรงงานแล้วผมไม่สามารถขึ้นไปถ่ายได้มันจอแจมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ดีกว่าว่าเรือโกตั้มภายในเป็นยังไงเรือลำนี้เป็นเรือมันไม่เหมือนเรือทัวร์เลยโกตั้ม
ครับ ครับครับ อ๋อนี่เขาจะจะจะออก วี ไอ พี นิดนึงแต่ว่าก็รับแขกทัวร์นี่แหละครับแต่ว่า
อ๋อทัวร์ ทัวร์ วี ไอ พี
เขาไม่ได้รับแบบแน่นมากแออัดมากอ่าเขาก็รับแบบ
อ่า
วี ไอ พี ดำน้ำอืม
อ๋อคือไม่ได้ขนคนเยอะ
ครับวันนี้เจ้าของเขาก็มาเดี๋ยวพี่ลองถามแล้วกันว่าเขาถูกใจไหมอะไรไหมเออ
อ่า อ๋อ อ่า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 ได้อ๋อเครื่องติดแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าสำหรับเรือโกตั้มเริงวารีนะครับไป
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับอาจจะสกปรกนิดหน่อยนะพี่
อ่าอ่าอ่านี่ผมเพิ่งมาได้ยินเสียงเดินเบาใกล้ๆนะ
เงียบไหมครับเงียบไหมครับ
เงียบนะคือลำเนี้ยยังไม่ได้ run-in
ครับผม
อัดได้ไหม
อัดได้ช่วงเวลาสั้นๆสามสองนาทีสามนาทีแป๊บเดียวครับ
สั้นๆนะ อ๋องั้นพอพอพอ
ลองเราแค่ลองแตะ
นะ
เราแตะ
เราเราแค่แตะดูความเร็วนะครับแต่ว่า ต้องดูอาการก่อนนะ เพราะตอนนี้ไฮดรอลิกมันไม่เท่ากันอยู่
กำลังอยู่ใน process
อ่า
เอ่อเตรียมความพร้อมอยู่ครับ
อ่าฮะ คือผมจะวันนี้วันสุดท้ายแล้วผมไม่อยู่กับคุณบิลลี่แล้วผมอยู่กับคุณบิลลี่มาสามวันแล้วผมไม่เอาแล้ว ผมจะกลับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องได้เห็นวันนี้นะครับ
ได้แน่นอนครับ
ภายในโกตั้มคือ luxury แบบที่โกตั้มว่าเลยนะ คือมันจะไม่ใช่เรือทัวร์แบบอย่างของแปะที่มันจะเรียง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 กันแบบนี้
นี้ ครับ
ผมดูแววแล้วมันน่าจะมีโต๊ะด้วยกินอะไรด้วยเนี่ย
ก็ ไม่คือคือจริงๆไอ้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าของว่าดีไซน์
อ๋อ
ทางเจ้าของทางเจ้าของเขาเขาเป็นคนดีไซน์เรื่องโซฟา
อ่า
ดีไซน์เรื่องอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างอย่างเบาะ
อ่า
อย่างอะไรเนี่ยเขาก็เป็นคนเลือก
ยังสีสันเขาเป็นคนเลือกเอาเองหมดนะครับ
ใช่แต่วันนี้มันยัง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 ไม่เรียบร้อยเพราะเรากำลังจะ
อ่า ยังไม่เรียบร้อย อ่า
test เรือ
ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยวันนี้ทางเจ้าของเขามาด้วย
ครับ
มามา test ลง test เรือด้วย
เรือลำนี้นี่จุดประสงค์เจ้าของไว้ทำอะไรครับ
นะครับ ได้วิ่งฮะ
ไดวิ่ง
ครับได้วิ่งได้วิ่ง
เรือดำน้ำ
transfer ดีกว่า transfer ไปเรือแม่
อ่า อ๋อ
เท่าที่ผมทราบ
คิดว่าเรือดำน้ำผมจะโยงเข้าลุงเลยเนี่ย <laughs> ว่าลุงสั่งกับโกตั้มด้วยเหรอ
ลุงตู่เหรอครับ
ลุงตู่ คนกี่คนครับลำนี้ที่เขาที่เขากำหนดไว้
สามสิบ สามสิบห้าคนภายใน customize ได้ฮะ
อ่าอ่า
อยู่ที่คุณจะเอาแบบไหน
ก็ยัง customize ยังไม่เป็นโมเลยเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งก่อน
ไม่คือด้านบนอ่ะเราก็จะเป็นอย่างนี้แต่ด้านด้านด้านบนเราจะเป็น
ด้านในเนี่ยเรา
คือเหมือนกับเราเราจะมีพื้นที่สี่เหลี่ยม
อ่า แล้วคุณก็วางแบบมาว่าอยากได้แบบไหน
คุณจะวางแบบมาแบบไหนเราก็
อยากจะนั่งเป็นแบบแถวๆก็ได้ หรืออยากแบบนี้ก็ได้
ครับ
ได้ข่าวมาว่าเลิกลงกันวันนี้
ใช่ฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นเอาเรือลงน้ำก่อน เอาไปลองวิ่งก่อน
ครับ
แล้วก็ผมต้องมาถ่ายของ Honda ด้วย
ครับ
นะครับ เรื่องเครื่อง สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวใหม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปลองกันว่า สามห้าศูนย์ กับเรือลำนี้วิ่งเป็นยังไงนะคุณตั้มนะ
ได้ได้ได้
นะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ กับ Honda สามห้าศูนย์ แรงม้าสองตัว ลำนี้สองตัว
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแรงม้า
เจ็ดร้อยม้านะครับ กับเรือ สี่สิบแปด ใช่ป่ะ
สิบแปดฟุต
สี่สิบแปด ฟุตนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับคุณตั้มครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดี ต้องบอกว่าพี่เขาติดตามผมอยู่นะครับ เจ้าของเรือพี่ยุทธนะครับ เดี๋ยวผมขอติดให้นิดนึงนะครับพี่พี่
ครับได้ได้
คิดยังไงครับ ถึงกล้าไปซื้อเรือโกตั้มครับ
โอ้
อ๋อใช่
เออ คิดยังไงว่าถึงกล้าซื้อเรือโกตั้มอ่าโอเคเรามาเริ่มแรกกันก่อนว่าจริงๆก็ไอเดียมันก็เกิด
อ่า ครับ
ทีนี้พอไอเดียมันเกิดเราก็หาในใน YouTube บ้างในนู่นบ้าง
อ่า
แล้วทีนี้แต่ว่าบังเอิญมาเจอเซลล์
ครับ
เซลล์ของพี่ตั้ม
มา
อ่าของพี่ฮันน่าของพี่ฮันน่าก็คุยกันมาคุยกันมาพี่บอกฮันน่าพี่อะ
อ่า
มี concept อย่างนี้
อืม
ไม่รู้ใครจะตอบโจทย์ให้ผมได้บ้าง
อ่า
เขาบอกว่าให้เข้ามาเลยมาคุยกับพี่ตั้มเลย
ครับ อ๋อ
ทีนี้ก็นั่นแหละเลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าคุยกันมาตลอดกว่าจะได้ทำเนี่ยนะ
อืม ครับ
เป็นปี
อ่า
แล้วก็ booking กันมารอกันมาก็เป็นปีแต่วันนี้ที่ออกมาเนี่ย
ครับ อืม พอใจไหมครับ
โอ้ อย่างนี้เลย
พอใจมากคือผมเห็นเลยว่าเออเรืออย่างนี้จัดออกมาอย่างนี้สวยเหมือนกันเนาะไม่จำเป็นต้องไปนั่งเป็นแถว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 
สุดยอด เราต้องเปลี่ยน
นี่นั่งแบบสบายสบาย
อะไรนะมุมมอง
ใช่ครับ
การรับลูกค้า
อืม
ถ้าเราเดินอยู่ในแถวเดียวกันหมดเนี่ย
ครับ
เราไม่แตกแถวเลยมันมันเหมือนเหมือนอะไรนะกองร้อยทหาร
อ่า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 ใช่
ที่จะเดินลงไปในในแถวเดียวกันหมด
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเราแตกออกมาแต่ไม่ได้นอกลู่นอกทางนะครับ
อ่าฮะ
มันอยู่ในคอนเซปต์การท่องเที่ยวทั้งหมดแต่เราทำยังไงให้มันดูดี
อืม ใช่
สามารถดึงราคาขึ้นมาได้
อืม
เราไม่อยากได้ราคาที่ว่ามัน มัน down ลงหน่อยอ่ะพี่
อ่าฮะ
เราทำเบาะ วี ไอ พี อย่างนี้เราดึงราคาขึ้นอย่างนี้
ใช่ อืม
มีการบริการอย่างนี้ ผมว่ามันตอบโจทย์
อืมเพราะ
ตอบโจทย์กับลูกค้าอีกเลเวล
ผมดูว่าแบบมาเที่ยวกันเป็นกลุ่มเนี้ยมันก็ยังนั่งคุยกันได้ไม่เหมือนนั่งเป็นแถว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 
นั่งได้ครับ ใช่ครับนั่งได้
ตัวใครตัวมันหมด
ใช่เหมือนพี่มา ห้าหกคน
ใช่ครับ
โซนหนึ่งเลย
อ่า
อ่ะกลุ่มนี้แก๊งนี้เจ็ดแปดคนก็โซนหนึ่งเลยการท่องเที่ยวเวลาเราวิ่งเรือแค่หนึ่งชั่วโมงแต่ทำยังไงให้สรีระเราเวลาเรานั่งเนี่ยมันรู้สึกสบาย
อ่า อืม อ่า
เออไม่ไม่ถึงกับสบายจน วี ไอ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่รู้สึก relax กายได้จริงๆลำนี้บรรทุกได้สี่สิบสอง
อ่า
แต่ผมโหลดลงมาเหลือแค่สามสิบหกหรือสามสิบห้าที่นั่งเท่านั้นเอง
อืม อ่าฮะ
ผมไม่ไม่
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะไม่เป็นปลากระป๋อง
อ่าอัดแน่น
คือนั่งแล้วสบาย relax
ครับ
พี่ตั้มแกออกแบบมานะท้องเรือเนี่ย
ครับ
safety มาก
อ่าแต่ว่าข้างบนพี่เป็นคนออกแบบเอง
มีห้องอับคล้ายๆใช่
อ่าคือ
แต่แต่ข้างล่างเนี่ยตัวเรือทั้งหมดเนี่ย
อ่า ตัวท้องตัวท้อง
ทางพี่พี่ตั้มแล้วก็พี่ธานิน
อ่า
อ่าพี่ธานินเป็นเป็นวิศวกร
ครับผม เนี่ย เนี่ยเนี่ยผมถึงบอกว่าอู่ของไทยเนี่ยมันจะดีกว่าของนอกตรงที่ว่าเราสามารถ custom พื้นที่ของเราเองได้หมดตามใจลูกค้าที่อยากได้อ่า
ใช่ ใช่ครับ เนี่ย วันนี้ก็มาดูกันว่าจะตอบโจทย์ไหมว่ามันเบาจริงไหมแล้วว่ามันวิ่งได้ดีไหมแต่วันนี้
อืม อืม อืม
ทีมงานช่างกัปตันก็ อ่าอะไรนะเขาตั้งเป้าไว้ว่าสี่สิบ
สี่สิบใช่ไหมครับอ๋อ
แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ไอ้นั้น
นี่ผมยังไม่รู้นะ
<laughs> อันนี้เขาตั้งเป้าไว้สี่สิบ
อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าได้สามเจ็ดสามแปดผมว่าถือว่าทะลุแล้วครับทะลุแล้ว
ผมก็พอใจแล้ว อ่า นะครับ
โกตั้มยังบอกว่าสามสิบหกนี่พี่โอเคแล้ว
เดี๋ยวความเร็วคุณต้องไปดูคลิปต่อไปนะครับของ Honda นะครับเดี๋ยวจะรู้กันว่าความเร็วเท่าไหร่นะครับ
อ่า
ตอนนี้เรายังไม่รู้นะ นี่คือสดสด
อ่า ใช่ <laughs> สดสด
ดูกันสดสด
สดวันนี้ดูสภาพ
พร้อมกันไป
<laughs> ใช่มันยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับต้องขออภัย
<laughs> อ่าอ่ายังไม่เต็มไร
ทางผู้ติดตามพี่ด้วยอะไรด้วยก็มันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็อยากจะ
อ่า ครับ ใช่ครับ อยากจะลงแล้ววันนี้เลิกงามยามดีของพี่เขาอ่ะ
อ่าอยากจะลง โลกงามยามยามดีครับใช่
คือ ไม่ลงวันนี้กูไม่รวยเอาง่ายๆ
ใช่ <laughs> สีเขียวเหนียวซ้ำ <laughs> โอเคครับผมครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs> อ่า โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ